อย่างกับซุปตาร์เกาหลีส่อง5พระเอกหนุ่มรุ่นใหม่หล่อสไตล์โอปป้า เรียกได้ว่าสูงยาวเข่าดีจนเหล่าสาวๆพากันฟินไปตามๆกัน แต่งานนี้จะมีหนุ่มคนไหนกันบ้างนั้นมารับชมกันเลยค่ะ อันดับ 5 กองทัพพีคเป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งมาแรงสำหรับหนุ่มกองทัพพีคลูกชายของนักแสดงอย่างปราบยุทธพิชัย นักแสดงมากฝีมือ ที่กว่าจะมาถึงวันนี้ก็ต้องพิสูจน์ตัวเอง จนขึ้นแท่นเป็นพระเอกหน้าใหม่ที่น่าจับตามองของวงการบันเทิง ต้องบอกเลยว่าหนุ่มคนนี้ดีกรีไม่ธรรมดา นอกจากการแสดงแล้วก็ยังมีความสามารถด้านดนตรี กีฬา และการร้องเพลงอีกด้วย และเขาก็ทำให้เห็นแล้วว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ก็ด้วยความทุ่มเททั้งนั้น และมีเหล่าแฟนๆคอยสนับสนุนเป็นจำนวนมาก บวกกับความหล่อสไตล์เกาหลีแบบนี้อนาคตก็คงจะขึ้นเป็นพระเอกเบอร์หนึ่งได้ไม่ยากอย่างแน่นอน อันดับ 4 ณ ณภัทรไม่พูดถึงไม่ได้จริงๆสำหรับหนุ่มตี๋สุดหล่ออย่างณ ณภัทรวิไกรรุ่งโรจน์ที่กลายเป็นกระแสขึ้นมาหลังจากได้ร่วมเล่นซีรีส์วายอย่างเรื่องแปลรักฉันด้วยใจเธอ 2 จนทำเอาหลายคนติดตามกันอย่างหนัก รวมไปถึงได้ขึ้นแท่นเป็นพระเอกในซีรีส์เรื่อง Voice in the Rain เสียงรักในสายฝนที่ก็ได้รับกระแสที่ดีมากๆ จนหนุ่มณกลายเป็นที่พูดถึงเรื่องหน้าตา ที่ว่าเรากับหลุดออกมาจากในนิยายเพราะเราอย่างกับพระเอกเกาหลีเลยก็ว่าได้ และไม่เพียงแค่นั้นการแสดงก็เป็นเลิศถึงกับต้องปรบมือให้รัวๆทั้งหล่อทั้งเก่งแบบนี้น่ายกใจให้สุดๆเลยล่ะค่ะ อันดับ 3 ริววชิรวิทย์ต้องยกตำแหน่งพระเอกน้องใหม่มาแรงให้กับหนุ่มริววชิรวิทย์วัฒนาภักดีไพศาลคนนี้ซะแล้วล่ะค่ะพอนอกจากจะหล่อสไตล์เกาหลีแล้ว ความสามารถของหนุ่มคนนี้ก็ยังจัดเต็ม ยิ่งมารับบทพระเอกในละครเรื่องพฤกษาธันวา รักแท้แค่เกิดก่อน ก็ยิ่งทำให้แฟนๆสนใจเขาหนักมาก ซึ่งแน่นอนว่าละคร on air หลายคนก็แห่ชื่นชอบกันอย่างมากมายเพราะมาเท่ๆหน้าตี๋ๆแบบนี้ก็ยิ่งทำให้สาวๆนั้นกรี๊ดกันสนั่นเป็นอีกหนึ่งพระเอกที่น่าติดตามอย่างมากเลยจริงๆ อันดับ 2 เก้านพเก้าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มรูปหล่อขวัญใจสาวๆหลายคนสำหรับหนุ่มเก้านพเก้าเดชาพัฒนาคุณที่ฝากผลงานเอาไว้ให้แฟนๆได้ปลื้มปิ่มกับซีรีส์วายเรื่องนับ10จะจูบที่ทำเอาสาววายนั้นคลั่งไคล้หนุ่มคนนี้กันหนักมากพอด้วยลุคที่สูงยาวเข่าดีหล่อสไตล์เกาหลีไม่แพ้คนอื่นเลยทำให้มีแฟนคลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนตอนนี้ก็ได้เข้ามาเซ็นสัญญากับทางช่อง 3 และก็กำลังจะมีผลงานกับซีรีส์ฟอร์มยักษ์อย่างดวงใจเทวพรหมที่น่าติดตามสุดๆบอกเลยว่าละคร on air เมื่อไหร่สาวๆได้ใจละลายกันอย่างแน่นอน อันดับ 1 อินซาลิน นับจากก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงครั้งแรกด้วยบทบาทของภูผาในซีรีส์เรื่องลูกผู้ชาย ซึ่งก็ทำเอาสาวๆนั้นกรี๊ดในความเท่กันเป็นแถว มาจนถึงบทบาทตุ๊กตาหมีที่กลายร่างเป็นคนในละครวายเรื่องคุณหมีปาฏิหาริย์ที่ทำให้เรานั้นได้เห็นอินสาลินรณเกียรติในแบบที่แตกต่างออกไป ซึ่งก็คุ้มค่ากับการรอคอยนับ2ปี จากหนุ่มคิวบอยที่โดดเด่นในรั้วมหาลัยกลายมาเป็นนักแสดงที่น่าจับตามองมากที่สุดอีกหนึ่งคนของสังกัดช่อง 3 และด้วยความที่หน้าหวานสุดๆเลยมีเหล่าแฟนๆที่พากันชื่นชอบและหลงใหลไม่น้อยเลยล่ะค่ะ สนใจลงโฆษณาพร้อมการันตียอดวิว ติดต่อได้ที่ LINE @siamnews ได้เลยค่ะ